สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมษท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะท่านใดที่เกิดในลัคนาเมษท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีเมษทุกท่านคะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมหรือ 16-31 สิงหาคม 2568 นั่นเองนะคะ ช่วงนี้การงานการเงินความรัก ของท่านเป็นยังไงบ้างมีเรื่องอึดอัดใจไหม และที่สำคัญท่านจะต้องทำบุญเกี่ยวกับอะไรจะเป็นการดีสำหรับท่านมารับฟังกันได้เลยนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีเมษท่านจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์ พูดเพราะปากหวานมักจะได้รับผลประโยชน์ดีๆ นะคะเป็นช่วงที่ มีแรงดึงดูด อยู่ในตัวท่านจะดูสวยดูหล่อดูมีออร่าแต่ขออนุญาตเตือนก่อนนิดนึงเพราะอะไรใช่ไหมคะช่วงนี้ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะปากไวใจร้อนเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะใจกว้างใจใหญ่ ใจกล้าใจถึงใจนักเลงชอบช่วยเหลือผู้อื่น มักจะใช้คำว่าใจว่าใจไปเลยใจใจนะคะขอเตือนนะคะช่วงนี้ ขอให้ท่านใจเย็นลงนิดนึง นะคะอย่าใจร้อนวู่วามบางสิ่งบางอย่างก็ต้องรอบ้าง นะคะให้ท่านใช้วิธีรอ อย่าพยายามที่จะฝืนนะคะ เพราะว่าการรอคอยบางครั้งจะนำมาซึ่งข่าวดีกับท่าน และที่สำคัญท่านค่อนข้างที่จะใจร้อนฉะนั้นนะคะขอเตือนนิดนึงในช่วงระยะเวลานี้การที่ท่านจะทำอะไรก็ตามอย่าใจร้อนวู่วามและจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านพลังงานในตัวท่านจะดึงดูดคนให้เข้ามาหาท่านมาในทุกรูปแบบด้วยมีทั้งเข้ามาขอความช่วยเหลือท่านเรื่องการงานและการเงิน ทีนี้ก็อยากจะ ขอเตือนท่านนิดนึงนะคะช่วงนี้ถ้าท่านจะช่วยเหลือใครก็ตามดูให้ดีๆนะคะเพราะว่าคนที่เข้ามาเขามักจะหวังผลประโยชน์บางอย่างจากตัวท่านโดยเฉพาะคนใกล้ชิดข้อดีก็คือว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีโชคลาภและข่าวดีวาจาเด่นนะคะ ถ้าท่านพูดคุยผลประโยชน์ หรือว่าพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามจะประสบความสำเร็จนะคะและต่อมาท่านจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยมีดวงได้ พบเจอคนมากหน้าหลายตานะคะข้อนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่นพอสมควรมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบนะคะ งานยุ่งงานเยอะนะช่วงระยะเวลานี้ งานยุ่งและที่สำคัญจะมีงานปุบปับฉับพลันเข้ามามีดวงได้รับข่าวดีจากทางไกลหรือว่าถ้าท่านกำลังรอคอยข่าวอะไรก็ตามนะคะท่านจะได้รับข่าวนั้นๆและการเจรจามักจะประสบความสำเร็จฉะนั้นถ้าท่านกำลังพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามถ้ามีการวางแผนก่อนเข้าไปพูดคุยนะคะเตรียมตัวล่วงหน้าถ้าอีกฝ่ายถามมาท่านจะตอบกลับไปได้ในทันทีท่านจะต้องตอบกลับไปได้ในทันทีถ้าท่านละเอียดรอบคอบ ไม่ใจร้อนวู่วามนะคะคิดก่อนพูดวางแผนก่อนพูดคุยทุกเรื่องช่วงนี้ท่านจะประสบความสำเร็จแต่ระมัดระวังงานจะผิดพลาดเสียหายซึ่งเกิดจากความใจร้อนของตัวท่านนั่นเองนะคะ ท่านใดที่ทำงานประจำจะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบนะช่วงนี้ท่านจะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการงานนะคะมีเสน่ห์ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตามีคนอุปถัมภ์ค้ำชูมีคนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จหรือว่ามักจะผลักดันสิ่งดีๆให้กับท่านนะคะท่านจะได้รับผิดชอบโครงการใหญ่ๆหรือว่าโปรเจกต์ใหญ่ๆมีโอกาสได้งานใหม่นะคะดวงค่อนข้างที่จะเด่นในเรื่องของการทำงาน มีโชคมีลาภเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายท่านจะต้อง พยายามพลิกแพลงการขายเรื่อยๆในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้แล้วท่านจะขายดีมีโอกาสได้ออเดอร์รายใหญ่ด้วยนะคะมีอะไรใหม่ๆให้ท่านได้สัมผัสนะคะชาวราศีเมษในช่วงระยะเวลานี้และท่านจะได้รู้จักคนใหม่ๆเพิ่มขึ้นจะได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานใหม่ๆนะคะในเรื่องของการเงินท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินค่ะมีดวงได้เงินจากการพูดคุยผลประโยชน์ด้วยนะคะถ้าท่าน พูดคุยอะไรมักจะประสบความสำเร็จท่านมีดวงได้เงินพิเศษและที่สำคัญบางท่านนะคะท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการทำงานหาเงินเพิ่มคือพูดได้ง่ายหลายท่านมีโอกาสได้เงินพิเศษจากงานพิเศษหรือว่าได้เงินจากความสามารถจากการพูดคุยแก้ไขกับปัญหาด้านการเงินก็ค่อนข้างที่จะเก่งพอสมควรนะคะชาวราศีเมษเป็นคนที่ดวงน่าอิจฉานะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ท่านเป็นคนที่หาเงินเก่งหมุนเงินคล่องและที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้นะคะ การเงินของท่านนั้นค่อนข้างที่จะลื่นไหล อยากได้อะไรตั้งใจที่จะซื้ออะไรจะได้ซื้อ แต่ว่า ท่านจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ คือพูดง่ายๆชอบทำอะไรเพื่อคนอื่นแม้แต่หาเงินมาได้นะคะ สิ่งที่ท่านจะซื้อของใช้ส่วนตัวของท่านนะสมมุติไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามท่านจะใช้คำว่ารอไปก่อนคนอื่นต้องมาก่อนโดยเฉพาะกับคนในครอบครัวนะคะช่วงนี้ท่านจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องราวภายในบ้านนะคะมีของใช้บางอย่างหมดต้องซื้อเพิ่มรายจ่ายภายในครอบครัวจุกจิกและท่านจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับบุตรหลานคนในครอบครัวนะคะและต่อมาจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านเรื่องเงินเงินทองทองทีนี้ล่ะอยากให้ท่านระมัดระวังเรื่องการช่วยเหลือคนอื่นอย่าลืมที่เตือนเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะท่านเป็นคนที่ใจ คือใจใหญ่ใจถึงใจกล้าใจนักเลงกล้าได้กล้าเสีย อย่าวัดใจคนในช่วงระยะเวลานี้ถ้าท่านจะให้ใครก็ตามกู้ยืมเงินหรือจะช่วยเหลือใครเรื่องเงินเงินทองทอง ท่านจะต้องพิจารณาดูให้ดีๆเพราะว่ากว่าท่านจะได้เงินมาท่านเองก็ค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยนะคะเป็นช่วงที่เหนื่อยนะกับการหาเงิน แต่ข้อดีก็คือว่าเหนื่อยแล้วจะสมหวังประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะแต่ก็อยากจะให้ท่านระมัดระวังการช่วยเหลือคนอื่นหลายท่านจะได้เงินจากช่องทางใหม่ๆ ข้อนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่นโอกาสใหม่ๆด้านการเงินจะเข้ามาหามีคนคอย support หนุนหลังมีคนคอยช่วยเหลือท่านเรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะคะแก้ไขกับปัญหาด้านการเงินได้นะ จะมีโชคลาภวาจาเด่นค่ะในช่วงระยะเวลานี้และที่สำคัญนะคะจะมีคนคอยให้การช่วยเหลือท่านดีข้อนี้ก็โดดเด่นมากๆนะคะถ้าท่านอยากจะพูดคุยไกล่เกลี่ยเจรจาประนีประนอมขอผ่อนผันหนี้สินได้นะคะจะประสบความสำเร็จพูดคุยได้เลยค่ะ หลายท่านคงสงสัยอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงพอมีหวังบ้างไหมในช่วงระยะเวลานี้ ท่านมีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะแต่ยังไงก็อยากจะขอเตือนนิดนึงว่าถ้าท่านไม่มีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ให้ท่านนั้น ลองมองหาช่องทางการหาเงินและลงมือทำแล้วท่านจะได้เงินนะคะ เป็นอันว่ามีดวงได้เงินพิเศษค่ะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ แต่ให้ระมัดระวังการช่วยเหลือคนอื่น อย่าเพิ่งใช้จ่ายตามใจตัวเองก็พอ ด้านความรักสำหรับคนโสดท่านเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคุยกับคนได้ทุกคนเป็นคนที่มีเสน่ห์และเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสร้างสีสันในกลุ่มเพื่อนหรือว่าคุยกับใครก็ตามนะคะท่านจะเป็นคนที่ทำให้คนอื่นมีความสุขระวังนะช่วงนี้ ถ้าท่านยังโสดนะคะการพูดคุย ท่านจะต้อง เว้นระยะห่างนิดนึงนะอย่าไปสนิทสนมกับคนอื่นมากเดี๋ยวเขาจะหาว่าท่านจีบนะคะ สำหรับคนที่มีคู่หรือว่า แต่งงานมีครอบครัวแล้วชีวิตคู่ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ค่อนข้างที่จะสดใส มีข่าวดีๆเกิดขึ้นภายในครอบครัวนะคะ ในช่วงนี้สำหรับคนโสดชาวราศีสำหรับคนที่มีครอบครัว ในราศีเมษมีข่าวดีๆค่ะจะได้พบเจอหรือว่าพูดคุยกับคนที่ กับคนในครอบครัวนะคะ และต่อมาการทำบุญช่วงนี้มีโอกาสได้ทำบุญ แนะนำให้ท่านทำบุญบ่อยๆและทำในรูปแบบใดก็ได้แต่อยากให้ท่านหาโอกาสทำบุญบ่อยๆเพราะว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับท่านนั่นเองนะคะท่านจะมีความรู้สึกว่าท่านยิ่งทำบุญยิ่งมีสิ่งดีๆเข้ามาในวันที่ท่านกำลังลำบากนั่นเองค่ะขออวยพรให้ชาวราศีเมษทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ